รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อายาวันนี้เรากลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องแล้วแล้วนะคะ
ครับ
เหมือนเดิมวันเย็นๆชายชายเวลาเดิมสิบสามเอ้ยสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเอ้ยเดี๋ยวนะตกใจ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหมพี่น้อยค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์หลังจากที่วันหยุดไล่ครอบครัวอาจจะไปเที่ยวปิกนิกพักผ่อนหรือว่านอนอยู่บ้านอะไรก็แล้วแต่อากาศร้อนๆนี่ก็ฝากให้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้กลับมาพบกับเราสองคนในรายการแหลงข่าวรอบเกาะยุ้ยพิคาวร่างรอดภาษาและกับพี่หน่วยดรอำนวยคงบานค่ะ
ครับจันทร์พุธศุกร์ครับกับการถ่ายทอดสดออกอากาศสดๆในรายการแหลงข่าวรอบเกาะทาง ideatv8 ทีวีท้องถิ่นของพี่น้องชาวภูเก็ตและก็ทั่วทั้งประเทศด้วยนะครับวันอังคารวันพฤหัสบดีวันเสาร์อาทิตย์กรีรัน ทั้งหมดนี้ก็คือพบกันคุยกันนำข่าวคราวซึ่งได้เป็นสาระประโยชน์ความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นแผ่นดินของพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นงานราชการงานเอกชนภาคสังคมภาคพลเมืองกันแล้วแต่นำมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับพร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องได้สะท้อนปัญหาความคิดเห็นไปสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเมืองเราให้มีความเจริญก้าวหน้าด้วยนะครับนั่นก็คือรายการแหลงข่าวรอบเกาะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับที่สามครึ่งวันชายจนถึงที่ห้าวันเย็นการทุกๆช่วงครับจะเป็นช่วงรีรันช่วงไหนก็แล้วแต่บางทีพอช่วงบ่ายแล้วก็มีช่วงเย็นก็ขอบคุณทุกๆท่านและครับที่ติดตามชมรายการ
ค่ะ
ถ้าได้ นำเสนอข้อคิดเด่นนำนำข้อข้อคิดเด่นดีๆมาให้กับเราในรายการแหลงข่าวรอบเกาะ ideatv8 นะครับก็ขอบคุณเป็นเบื้องต้นสำหรับทุกๆท่านที่มี ความหวังดีความปรารถนาดีความตั้งใจจริงที่จะต้องการในรายการนี้เป็นรายการของพี่น้อง ชาวภูเก็ตและก็พี่น้องชาวท้องถิ่นทั่วทั้งประเทศด้วยครับอืม
แรงเงี้ยสักนิดนะคะเพราะว่าช่วงนี้พี่หน่อยร้อนแล้วก็หน้าอาจจะเพลียไปสักนิดนึง
อากาศ ร้อน อากาศไม่ค่อย
พี่หน่อยยิ้มสิ
อากาศไม่ดีครับท่านท่านผู้ชมว่างนี้ดูแลสุขภาพ
อากาศหรืออากาศ
อากาศโดยลำพังอากาศไม่ดี ครับ
นะคะ
มันต้องดูแลสุขภาพครับนี่คนคายกันมากนี่เป็นหวัดแห้ง
ต้องใส่เสื้อผ้าให้บางๆแล้วพี่หน่อยใส่เสื้อแขนยาวใสหรือว่ากลัวรังสีอัลตราไวโอเลต
วันว่าวันนี้ วันนี้ต้องไปบรรยายบรรยายเสร็จแล้วก็เลยนู้นครับถึงเลยเหนื่อยพอเหนื่อยถึงมาไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเมื่อกับคนเมาเฮ็ดปานนั้นนะครับก็เลยเดินก็เลยเหนื่อย
อ๋อ
อ้าวก็ว่ากันไปแล้วครับ
อ่ะ ไม่ว่าจะเหนื่อยหรือก็ยังมาทำหน้าที่
ครับ
อ่าอยู่ในตรงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ก็เรียกว่าเป็นสื่อกลางสะท้อนปัญหาต่างๆ และก็เหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับทราบกันค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะของเราค่ะวิธีทองทางการที่จะติดต่อสื่อสารเข้ามากันมีเราเคยบอกกันไว้เป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยค่ะ
อืมอืม
สามารถโฟนอินเข้ามาได้ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเหตุเร่งด่วนอยากจะแจ้งเหตุเพศภัยหรือข่าวสารอุบัติเหตุอุบัติภัยใดๆก็แล้วแต่ค่ะ
อืมอืม
ที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตหรือจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็อยากจะให้ทางรายการแหล่งข่าวรอบเกาะเนี่ยค่ะสะท้อนไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านในขณะนั้นเลยก็คือทันเวลาทันท่วงที่สามารถที่จะโฟนอินเข้ามาได้ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่งค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากที่จะติดตามผลงานหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ทางช่องหรือว่าทางรายการแหล่งข่าวรอบเกาะของเราจัดเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปติดตามกันได้ในเพจ Facebook เนี่ยค่ะชื่อเพจ อันดับแรกก็เลยก็คือเป็นเพจของช่อง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเดีย เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเดียทีวี แปด phuket ค่ะอันนี้จะเป็นเพจของช่อง
ครับ
ไอเดียทีวี แปด แล้วก็ถ้าว่าจะเข้าไปติชมรายการรวมถึงเสนอแนะแล้วก็รวมเล่นเกมนะคะตอนนี้เรากำลังจะเคลื่อนก็เรียกว่า
ครับ
เขาเรียกว่าเอ่อเคลื่อนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เคลื่อนย้าย
อืม
จากการที่ให้โทรโฟนอินเข้ามาเพื่อเล่นเกมเนี่ยค่ะให้ไปตอบคำถามในในในเพจของเราทางนี้ก็เพื่อโปรโมทเพจของเราเองด้วยค่ะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมเล่นเกมกันได้ถ้าว่าอาอีอาม่าบอกว่าแล้วอีเล่นหรือลูกเบอร์อาม่าไม่ใช่มี Facebook ก็ให้ลูกหลานเข้าไปตอบได้นะคะ
อืม ครับ ครับ ครับครับ ครับ อืม
อันนี้ก็คือเพื่อที่จะก็เรียกว่าได้ทั่วถึงกันแล้วก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆด้วยแล้วเกมเราจะมีมาเรื่อยๆอย่างเช่นแจกเสื้อแจกอะไรกันแล้วแต่มีซีดีมาจากศิลปินเราก็จะเอามาแจกท่านผู้ชมนะคะก็สามารถไปติดตามเพจ
อืม ครับ อืมอืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แลงโค หรือว่าพิมพ์เป็นภาษาไทย แรงข้าวรอบเกาะแรงข้าวรอบเกาะเนี่ยค่ะพิมพ์เข้าไปเลยที่ช่องค้นหาก็จะเจอเพจของรายการแรงข้าวรอบเกาะทันทีค่ะไม่ใช่แค่เล่นเกมเท่านั้นติชมรายการเราก็พร้อมที่จะน้อมรับฟังคำเสนอแนะทุกสิ่งทุกอย่างนำมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ
ครับ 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 อืม
อ่ะ
สำหรับเอ่อท่านที่เป็นเจ้าของสถานประกอบการธุรกิจใดๆนะครับหรือว่าสินค้าใดๆที่ต้องการจะให้สินค้าของท่านธุรกิจของท่านหรือว่าสถานประกอบการของท่านเนี่ยครับไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้ จำนวนมากรวดเร็วทันใจแม่นยำและก็ชัดเจนนะครับท่านสามารถโทรเข้ามาได้ที่ฝ่ายการตลาดนะครับกับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
ค่ะ
เจ็ด หก สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับ
อืม
ศูนย์ เจ็ด หก สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง
ค่ะ
ท่านก็จะได้ ต้องถือว่าท่านที่ให้การสนับสนุนรายการเนี่ยครับจะเป็นในลักษณะของสปอนเซอร์ใดๆก็แล้วแต่ท่านมีส่วนร่วมกับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับและก็สร้างสรรค์รายการนี้ให้ได้รับใช้สังคม กับท้องถิ่นด้วยนะครับอ่ะก็ว่ากันไปครับ
ค่ะ อ่ะ ทีนี้สำหรับวันนี้ละค่ะพี่น้อง
ประเด็นข้าวนะครับข้าวในเกาะข้าวในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีข้าวเกี่ยวกับเรื่องของเกิดเหตุสะเทือนใจ
เออประเด็นข่าวของเรามีอะไรบ้าง ค่ะ
ที่มีการเผยข้อความวัดดังในจังหวัดภูเก็ตหรือจังหวัดไหนไม่ทราบยังไม่ระบุในเนื้อหาสาระของข้าวที่
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตนะครับไม่มีเงินล้านไม่ให้ตังศพจังหวะ
เฮ้ย นี่มันเป็นไปได้จริงเหรอเหตุการณ์แบบนี้
นะครับ เคยเคยมีเหมือนกันนะครับบางวัดอันนี้เขาอยากไม่เอ่ยชื่อนะครับ
คือหมายถึงว่าไอ้ไม่มีเงินล้านเนี่ยคงจะหมายถึงว่าต้องรวยอะไรแบบเนี้ยอ่า
คือก็แหล่น้อยนั้นสังคม สังคมไทยเป็นแบบนี้ครับแหล่น้อย
ถ้าว่าครอบครัวจนๆคือ
ครับ
ไม่ให้ตังค์มันนั่นเนอะ
ครับก็เคยเคยมีคือเขาต้องอะไรก็ต้องต้องกำหนดราคาไอ้นั้นราคานี่กาทีตั้งซบกาพอซบสารพัดมากมายจึงไอ้ท่ามแต่ถ้าเกิดคนจนตายขึ้นมาในตำเปลือ
นี่นะ อืม ใช
อ่าอีอีเอาไปทุ่มไปขวางกันไม่มีที่เผาก็ไปตั้งซบมาเป็นกุศลก็ไม่ได้ตามความเชื่อตามประเพณีเขานี่เพราะไอ้ตายเขาเรียกว่าตามภาษาชาวบ้านเล่งยับยับนะครับพระคุณเจ้าก็คงจะ
่
ไม่ใจหมายสารกรรมเหมือนกับเยี่ยตายลวกตายโลนเปลือกับตายถุมตายขวางเปลือคนเรา มันไม่ไม่กระทั่งเราเว้นมู่มากกับไกลตายกลางน้นเราก็อย่างแรกอุจจาตายอย่างต้องไปพามาคว้างมาได้แล้ว
ค่ะ
นี่นี่คือคือชีวิตคำว่าชีวิตนี่ครับอีกข่าวนึงครับเพลิงไหม้ร้านเสริมสวยซึ่งตั้งอยู่ที่เยื้องๆกับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับคนเราวุ่นวายกันพอสมควร แล้วก็อีกข่าวหนึ่งแล้วครับนุ่มเมืองผู้ดีนั่นหมายถึงอังกฤษนะครับเมืองผู้ดีนะครับเขาว่าผู้ดีอังกฤษว่ะ
ค่ะ
มุ่มเมืองผู้ดีลันไกปืน
แล้วเราไม่พูดดีอยู่ในเมืองพัทลุงนี่
เราผู้ดีเราผู้ดีอยู่แล้วผีก็ผู้ดีนะครับถึงอีจนแจ๊กๆมันเนี่ยถึงผีจนมันยนไม้ดันทิมปลุดทิมปลุดกันตามใจนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ดีครับ
ค่ะ
ผู้ดีก็คือนุ่มเมืองผู้ดีลันไกปืนผิดฉีบตัวเองขาดสนามยิงปืนนี่คือประเด็นข้าวในเกาะข้าวในจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปในรายละเอียดของข้าวนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ สำหรับในรายละเอียดของข่าวแรกก่อนค่ะพี่หน่วยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ว่ามีการแชร์กันทั่วเลยในพื้นที่ภูเก็ตเพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าของเอ่อเจ้าของเรื่องเนี่ยค่ะได้มีการแชร์แชร์โพสต์นี้ขึ้นที่หน้าเฟซส่วนตัว
อืม อืม
ซึ่งเป็นเฟซได้เนี่ยตัวเดี๋ยวเราไปแลกกันแต่ว่าเสร็จทีนี้พอแชร์ปุ๊บก็จะมีญาติที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะนำมาแชร์ลงในอยากซื้ออยากขายภูเก็ตบางนำมาแชร์ตรงโน้นบางตรงนี้บางแล้วก็รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยไปแชร์ใน
อืม
FuckGhost
อืม
เนื้อหาใจความเนี่ยค่ะกับประมาณว่าน้อยเนื้อต่ำใจบอกว่าถ้าเพื่อออกมาเปิดเผยถึงกรณีของวัดดังแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะในพื้นที่ป่าตองนะคะว่า
อืมอืมอืม อืม
ถ้าสมมติไม่มีเงินล้านเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยค่ะไม่ให้ตังค์ซบจริงหรือไม่ไปแลในรายละเอียดของข่าวค่ะ
โอ้ ก็ข้าวนี้ครับแต่ว่าครับแต่ว่านะครับมีแฟนเพจชื่อดัง FuckGhost ก็ซึ่งเป็นสมาคมต่อต้านสิ่งงมงายก็ได้แชร์ภาพจาก เฟซบุ๊ก
ค่ะ
Fernny F มิ
มีมี
Miimii Miimii นะครับ โดยระบุว่าระบุว่าได้นำศพคุณยาซึ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี้ครับ
ค่ะ
เพื่อไปตั้งสวดพระอภิธรรมที่วัดชื่อดังแห่งหนึ่งที่ตำบลป่าตอง
ค่ะ
อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตโดยเจ้าภาพได้ประกาศไปว่าจะมีกำหนดการสวดพระอภิธรรมเก้าคืน
ค่ะ
แต่สุดท้ายนะครับแต่สุดท้ายกลับ กลับต้องย้ายวัดเนื่องจากเจ้าวัดไม่ยินยอมไม่ตั้งศพ
ค่ะ
นะครับทั้งนี้ก็โดยมีชาวบ้านคนหนึ่งระบุว่า ได้ยินเจ้าอาวาสคุยกับมัคคทายกนะครับบอกว่าให้เอาศพ
ค่ะ
ไว้แค่เจ็ดคืนก็พอ
ค่ะ
อย่าถึงเก้าคืนเลยเกะกะลานวัดใครมาไม่ทันก็ไม่ต้องบับไม่ต้องเผาว่าตรงนั้นโอ้โห
ค่ะ อันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นในกรณีที่ว่าญาติญาติคงจะอยู่ไกล แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าชาวที่ยุ้ยสอบถามนะจริงๆยุ้ยสอบถามไปอย่าง
อืม
Facebook ของคุณ Fernny F. Miimii นี่แล้วนะคะ จริงๆอยากได้ข้อมูลรายละเอียดที่ชัดเจนเพื่อที่จะเอามานำเสนอข่าว แต่ว่าเนื่องจากว่าทางทาง Facebook ของคุณเฟอร์นี่เนี่ยยังไม่ได้ตอบกลับมาทาง Facebook ของยุ้ยก็เลยยังยังไม่รู้ข้อมูลก็คือได้รู้จากโซเชียลเท่านั้นนะคะแต่ถ้าว่าสมมติว่าพันพื้นเนี่ยอาจจะมีการซักถามมาอีกครั้งนึงซึ่งการทีนี้เนี่ยในกรณีเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนจังคนจังหวัดภูเก็ตเลยเป็นคนพื้นเพอยู่ที่ป่าตองเลยแต่ว่าเสร็จทีนี้ลูกหลานอะไรคงจะอยู่ไกลอะค่ะเขาก็เลยตั้งใจที่จะแบบว่าไหว้ศพสักประมาณเก้าคืนแต่เนื่องจากว่ามีมีชาวบ้านแล้วก็ญาติญาติเนี่ยสงสัยคงจะไปคุยกับพระอาจารย์แล้วก็พระอาจารย์เนี่ยก็ได้พูดคุยกับมคทายกบอกว่าให้ไหว้แค่เจ็ดคืนเนื่องจากว่าถ้าไหว้เก้าคืนเนี่ยคือเกะกะลานวัดแต่ตอนอันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าทางทางครอบครัวเนี่ยทางครอบครัวของคุณเฟอร์นี่หรือว่าอะไรเนี่ยรู้สึกว่าที่ออกมาพูดเนี่ยคือเขาแบบว่าไม่เป็นครอบครัวที่ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อไม่ไม่ได้ร่ำรวยมาเขาก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจตรงนั้นนอกจากนี้แล้วค่ะทางเจ้าของ
อืม อืม ครับ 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 อืม อ่า อืม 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 อืม
Facebook ซึ่งเป็นเจ้าของภาพเลยก็คือคุณเฟอร์นี่เนี่ยค่ะอย่างบอกเราว่าตนเนี่ยไม่มีเงินล้านและก็ไม่มีเงินใส่ซองเป็นพันเป็นหมื่นเจ้าอาวาสก็เลยไม่ให้ตังศพสุดท้ายญาติก็เลยได้ย้ายศพไปไว้ที่วัดอื่นแทนค่ะตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นมา
อืม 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 อืม
โดยประสานให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยค่ะช่วยเหลือในการย้ายวัดนะคะ
อืม
ทางนี้กาชาวสังคมออนไลน์เนี่ยก็ตั้งเรียกร้องให้คณะเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยค่ะที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยให้เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกรณีดังกล่าวเพื่อเป็นการจัดระเบียบวัดไม่ให้กลายเป็นวัดเชิงธุรกิจ
อืม
โดยเสียงของชาวเน็ตตั้งบอกกันว่าไม่ว่าคนรวยหรือจนก็ไม่ควรเกี่ยง
อืม
เพราะว่าวัดเนี่ยค่ะเป็นที่พึ่งของชาวพุทธอันนี้ถูกต้อง
ถูก ถูก
และการสงเคราะห์ชาวบ้านที่ไม่มีเงินทองอย่างเท่าเทียม
ครับ อืม
อย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้ยังไม่มีคำชี้แจงเหตุผลจากทางวัดว่าเหตุใดจึงไม่ให้ตั้งศพดังกล่าวนะคะ
ครับอืมอันนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านเข้ามาจากเพจกล้อง
อันนี้ก็ ฟักโกด
ฟ็อกโกสนะครับ
นะคะ
จริงๆแล้วก็เรื่องนี้มันจริงๆมันในสังคมไทยมันไม่ใช่พอภูเก็ตนะแล้วก็ไม่ใช่พอติติวัดดังกล่าว
ไอ
นะที่เขามีการขึ้นขึ้นโพสต์ไปในเฟซเนี่ยจริงๆมันก็ไล่แห้งกับมันจะมีความรู้สึกว่าเคยมีการกันแน่กันแหนเชิงประชด ว่าเจ้าอาวาสบางคนบางองค์นะ
ค่ะ
เจ้าอาวาสบางรูปเนี่ยคือแหล่น่วย แหล่น่วยบอกว่าการคือแหล่น่วยคือการถ้าอย่างต่างแล้วโอ้ดูแลอย่างดี
หน่วยคือ ค่ะ
บอกไม่ต้องมาก็ได้แต่มาให้คนไปรับก็ได้ตอนนี้
ค่ะ
แต่ถ้ากับคนจนๆแล้วโอ้ย
แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยการที่ว่าทำพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ย
อืม
โดยโดยหลักที่แท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติให้พระสงฆ์รับเงินไม่ใช่หรอ
โดยลักษณะนั้น
โดยหลักเนี่ยเป็นพันนีแต่ว่า
ครับ คือ หมายถึงว่า จะได้ปัจจัยหรือไม่ได้ปัจจัยก็ใส่ซองให้ไม่ใส่ซองให้เป็นหน้าที่ของพระ
อ่าคือ ค่ะ
ในว่าคุณประกาศที่จะเข้ามาอยู่ในร่มกาสาวพักเนี่ยคุณประกาศตัวที่จะเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณก็จะต้องปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือการเขาเรียกอภัยทาน
ค่ะ
การมีแผ่เมตตาการที่จะช่วยดูแลโปรดสรรพสัตว์นั้นนี่คือเป็นการโปรดสรรพสัตว์โดยในบรรปลายของชีวิตอันนี้คนบางคนเกิดมาลำบากที่แล้วพอตายยังลำบากแล้วอับทรัพย์ทุลักทุเลแล้วนี่คือปัญหาของสังคม
นะคะอันนี้เนี่ยทางเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ฟันธงว่าเป็นยังไงเพราะว่าทางวัดเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ทางทางทางเนี้ยจริงๆมันมีการแชร์ออกไปเนี่ยค่ะแต่ว่าก็คือ
อืมอ่า อืม แต่ตอนนี้ผ่านแล้วแหละไปกันผ่านตัวแล้ว
อ่า แชร์แชร์ออกไปผ่านแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าได้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะว่าอยู่ได้สอบถามกันไปแล้วแต่เขายังไม่ตอบมานะก็จะเอามาแจ้งให้ได้ทราบกันอีกครั้งนึง
อืม อืม แม้ต่างวัดถ้าคณะกรรมการวัดหรือว่า พระหรือว่ามคทายกชมรายการอยู่กันสามารถแจ้งมาได้นะครับ
ได้ค่ะเพื่อที่จะชี้แจง
แจ้งก็จะจริงมาแต่ว่า เฟซบุ๊ก ขึ้นโพสต์ปนันเนี้ยมันข้อจริงเป็นปันปรือจริงไม่จริงแต่ถึงเจ้าเจ้าอาวาสบอกว่าถึงขั้นก็ว่าให้อยู่แค่เจ็ดวันพ่ออย่าถึงเก้าวันและทำนองว่าเนี้ยมันมัน กีดกีดลานวัดไอ้ตรงเนี้ย
ค่ะ
มันต่างคือปนันบางทีมันมันมันพูดคำพูดบางคำเนี่ยบางทีมันจะไปเตียวไปเตียวทำให้เขามีความรู้สึก
มันจริงๆมันมีคลิปวิดีโอนะคะที่เป็นคลิปที่ว่าเนี่ยที่เขาอ้างถึงว่าชาวบ้านคนหนึ่งได้ยินพระพูดคือเขาออกมาพูดแล้วก็มีคนอัดคลิปไว้แต่ไม่ได้อัดตอนที่พระพระอาจารย์พูดกับมรรคทายกนะคะบัด
อืม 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 พูดอีกทีนึง
คือคืออัดคลิปเสียงตอนที่เป็นคลิปวิดีโอเลยค่ะ
อืมอืม
ตอนที่ชาวบ้านคนนั้นมาเล่าให้คนอื่นฟังอีกที
เราก็เราเราก็อันนี้เราก็เป็นแค่สื่อกลางในการนำเสนอข่าวนะครับเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าก็เราก็เนี้ยพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายท่านสามารถแจ้งมาได้โดยเฉพาะทางวัดดังกล่าวเนี่ยผมก็ไม่รู้วัดไหนบนไหนเข้าไม่ได้ระบุนะครับแต่เราถึงระบุกันเราเราก็ไม่ไม่อยากจะไปไปเปิดเผยชื่อเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราไม่ได้ยินกับผู้เราเองอะไรแบบนี้ก็คือมาอีกถอดนึงกับท่านสามารถที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงโดยถ้าท่านคิดว่าน่าจะเป็นวัดของท่านหรือว่ามีความรู้สึกที่ไม่ดีกับวัดของท่านกับชาวบ้านที่กรณีเหตุการณ์นี้ก็ยินดีครับแจ้งมา
ค่ะ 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 ไม่คือคือกูกรณีต่อกันเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วแหละถ้าจะออกมาชี้แจงเนี่ยคือเรายินดีค่ะแบบนั้นนะคะ
อืม อืมอืม
สวัสดีค่ะ
ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรากินแกงไตปลา ไปกินสตอ ลองแลข้าวยำ